สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมถุนและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ล้วงลึกในใจคุณนะครับ จิตวิทยาความรัก เดี๋ยวเราจะมา ล้วงลึกความในใจของคุณนะครับไพ่ทาโร่จะบอกอะไรกับเรา ความรักของคุณเป็นอย่างไร ความรักของชาวราศีเมถุนนะครับ ใบที่หนึ่งครับ ราชาถ้วย ราชาถ้วยแน่ล่ะไพ่ราชาคืออะไรล่ะกำลังให้ความสนใจ ในเรื่องของความรักเป็นพิเศษ กำลังใส่ใจในเรื่องของหน้าที่ มันมีเรื่องของหน้าที่หน้าที่คืออะไร หน้าที่ที่จะรัก อยากจะมีบทบาทหน้าที่เกี่ยวกับความรักบ้าง อยากจะออกจากจุดเดิมๆแบบนี้บ้าง อยากจะเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางในเรื่องของความรักบ้าง ใช่หรือไม่ใช่เรามาดูใบที่2กันครับนักเรียนนักศึกษาครับใบที่1นะ บางทีเราขึ้นมาเนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บในหมวดของความรักเราไม่รู้หรอกว่าความรักจริงๆอ่ะ มันเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกับคนที่เป็นเจ้าชะตา แต่ทีเนี้ยใบแรกเป็นราชาถ้วยเรารู้แล้วแหละว่าเขามี ความเขามีเป้าหมายมีอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของความรัก เราก็ดูจากหน้าไพ่แต่ถ้าจะให้เราตอบ ไปตรงๆเลยว่ามันเรื่องใดเราต้องดูใบที่สองใบที่สองจะเป็นตัวบอกว่าเขามีปัญหาอะไรความรักราชาถ้วย ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ปัญหาเขาคืออะไร เพราะว่าจริงๆในความหมายมันแปลได้ทั้งดีทั้งร้ายใช่ไหมแต่เรามาดูใบที่สองว่าใบที่สองเนี้ยเกิดอะไรขึ้นในตำแหน่งของปัญหาถ้าเป็นไพ่ที่ดี มันก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเป็นไพ่เสียเราก็รู้แล้วปัญหาคืออะไรเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ออกเราก็จะพยากรณ์ได้ว่าราชาถ้วยเนี่ย คืออะไร โอเคไหม ใบที่สองเป็น10เหรียญ คือเหมือนอยู่โสดมานานเป็นโสดมานานอยากจะมีครอบครัวกับเขาบ้าง ราชาถ้วยเห็นไหมอยากจะมีหน้าที่สักอย่างหนึ่งหน้าที่อะไรล่ะหน้าที่คนรักไง ใช่ป่ะนักเรียนนักศึกษานั่งอยู่ตรงเนี้ย เก้าอี้ตรงเนี้ยกลางน้ำมานานแล้วเนี่ย ปัญหาคืออะไรอ่ะ10เหรียญนี่ไงอยากจะมีครอบครัวอยากจะมี ลูกเขยลูกสะใภ้อยากจะมีหลาน ลักษณะเป็นแบบนี้ อยากจะมีครอบครัวใหญ่ๆอยากจะมีลูกมีหลานอยากจะมีลูกเขยลูกสะใภ้ อยากจะมีความรักอยากจะมีครอบครัว อยู่คนเดียวมานานแล้ว หาใครสักคนหนึ่งมาสร้างครอบครัวอย่างนี้เป็นต้น เอาละพอเรารู้ถึง ราชาถ้วยละมีความต้องการแบบนี้ละคือเรารู้ว่าราศีเมถุนมีความต้องการที่อยากจะมีครอบครัวแล้วเขาแสดงว่าเขาอาจจะอยู่เป็นโสดหรือ อยากจะหาคู่ครองบางคนก็ไม่โสดนะบางคนก็เคยแบบประเภทว่าอายุมากคู่รักคนรัก จากไปนานแล้ว อยู่คนเดียวมานานเหงาอยากมีครอบครัวอยากมีใครสักคนมาดูแลใกล้ชิดอารมณ์แบบนี้ได้นะ อารมณ์แบบนี้ได้นะ อยากจะมีใครสักคนเข้ามาเคียงข้างสร้างความอบอุ่นมาเติมเต็มให้กับชีวิตนะเราสามารถพยากรณ์แบบนี้ได้นะครับ เรามาดูต่อไปที่3ว่า ความรัก จะโฟกัสเรื่องอะไร เราควรจะโฟกัสเรื่องอะไรดีในความรักครั้งนี้ ในความรักของคุณในใจคุณคุณต้องโฟกัสเรื่องใด มันเหงาไง อยู่คนเดียวมานานมันเหงา อยากจะมีครอบครัวเรื่องที่โฟกัสมาตอนนี้คือไม่อยากอยู่ลำพังโดดเดี่ยวเดียวดาย มันเหงา นะอารมณ์เรารู้แล้วนะเป็นแบบนี้นะแล้วทำอย่างไรล่ะ ทำอย่างไรทำอย่างไร เรามาดูกัน ทำอย่างไรไพ่ขึ้น10ไม้10ไม้10ไม้คืออะไร มันต้องลงทุนลงแรงอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า มันต้องออกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่ามันต้องออกแรงทำอะไรอยู่หรือเปล่า ทำอย่างไรถึงจะไม่เหงาถึงจะไม่โสดถึงจะมีความรักที่ดีๆ10ไม้10คืออะไร ผมจะอธิบายให้ฟังนะ10คือกำลังจบลงพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่10ไม้คือการเปลี่ยนแปลง คุณต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตจากเดิมปกติเคยทำแบบนี้นะ คุณต้องทำไม่เหมือนแบบอื่นแล้วคุณต้องเปลี่ยนตัวเองไง มัวแต่ทำงานอยู่หรือเปล่าถึงยังไม่มีใคร คุณอาจจะต้องวางเรื่องงานลงบ้างไปรีแลกซ์ไปผ่อนคลายไปพักผ่อนบ้างไปชิลๆบ้าง ออกจากบัลลังก์ตรงเนี้ยกลางน้ำเนี่ยเดินออกไปบ้าง คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง นะครับมันถึงจะสมความปรารถนา นะจะได้เจอคนนู้นจะได้เจอคนนี้มันก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตบ้างนะครับถึงจะได้เจอนะต่อไปใบที่5ครับสัญญาณความรัก ใช่ป่ะ สัญญาณความรักคืออะไร สัญญาณความรักของคุณคืออะไร อัศวินม้าอัศวินดาบ อัศวินดาบคืออะไรล่ะเฮ้ยมันต้องเร่งรีบด้วยนะมันต้องจัดการมันอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องด่วนๆต้องลงมือทำไงครับ ลงมือทำโดยด่วน อัศวินคือการลงมือทำ ถ้าตอนนี้คุณเหงาคุณอยากมีใครสักคนหนึ่งคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยไพ่จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ แนวโน้มทิศทางในอนาคตล่ะเป็นอย่างไร แนวโน้มทิศทางเป็นยังไงครับ อยู่คนเดียวไปก่อนนะครับสี่เหรียญ <laughs> สี่เหรียญอยู่คนเดียวไปก่อนนะครับตอนนี้ คือมันสี่เหรียญเนี่ย สี่เหรียญมันเป็นเรื่องของคุณต้องเปิดใจอ่ะคุณต้องเปิดตัว คือคุณต้องสื่อสารให้กับ คนอื่นได้รับรู้บ้างคำว่าคนอื่นได้รับรู้คือต้องเปิดตัวเองอ่ะคือถ้าคุณยังเก็บตัว ยังอยู่ในที่เดิมๆนั่งอยู่ที่เดิมๆอะไรเงี้ย มันก็จะเหงาแบบนี้แหละ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเปิดตัวเปิดใจลองทำอะไรใหม่ๆคุณก็จะเจอความรักใหม่ๆเข้ามาไง โอกาสจะเจอหรือไม่เจอถ้าคุณเหงาคุณอยากมีครอบครัวคุณต้องเปลี่ยนตัวเอง คุณต้องออกไปหา จะได้ดีหรือไม่ดีว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่คุณต้องหาก่อนไงมันต้องควานหาก่อนไม่ดีค่อยคัดเปลี่ยน จนกว่าจะเจอคนที่ดีแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยแล้วรอให้เขาเข้ามา มันไม่มีใครเข้ามาคุณไม่ปักหมุดแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้มีอะไร คุณก็ต้องเริ่มปักหมุดตัวเราเองว่าโสดนะ เปิดเผยสถานภาพ ใช่ป่ะ เริ่มเปิดตัวอย่าปิดกั้นตัวเองอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาเจาะแจ๊ะด้วยทีนี้คุณก็เลือกเอาสิว่าคุณอยากได้คุณภาพประมาณไหน แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ชอบวุ่นวายใครอยากได้แบบว่าดีๆมาเลยมีไหม มันก็คงยากนะถ้ามีเขาก็คงทำกันไปเยอะแล้วแหละ <laughs> มันต้องจริงๆอ่ะมันต้องอยู่ที่ว่า จริงๆนะอยากให้เข้ามาอยู่ในหลักธรรมอ่ะ ถ้าเราทำกุศลดีทำความดีมันก็จะดึงดูดคนที่มีกุศลเดียวกันความคิดเดียวกันเข้ามาไง คุณอยากได้คนรักแบบเพศไหนล่ะ ใจบุญสุนทานไหมต้องไปฟังเทศน์ฟังธรรมนะต้องไปดูแถววัดเลยนะ มีตักบาตรมีฟังเทศน์มีอะไรเงี้ยคุณพาตัวไปอยู่ในสถานที่เหล่านั้นแล้วคุณก็จะเจอไม้งามในป่าใหญ่ในนั้น นึกออกไหม ถ้าคุณอยากได้คนประเภทแบบว่าศีลธรรมจรรยาบรรณดีศีล5ศีล8คุณไปในสถานปฏิบัติธรรมคุณเจอแน่นอน แต่จะดิวได้หรือไม่ดิวได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่โชคชะตาฟ้ากำหนดอีกทีหนึ่งว่าเป็นคู่กันไหม คุณอยากได้แบบนักกีฬาคุณก็ต้องไปสถานที่ที่มันเป็นประเภทฟิตเนสสถานที่ออกกำลังหรือศูนย์กีฬา ไปวิ่งตามศูนย์กีฬาอะไรพวกนี้สนามที่เขาเปิดให้คนไปออกกำลังกายคุณก็ต้องไปอยู่ในโซนพวกนั้น เพราะฉะนั้นสี่เหรียญคือ ไพ่อยู่ในตำแหน่งสี่เหรียญตำแหน่งไพ่สี่เหรียญอยู่ในตำแหน่งแนวโน้มแนวโน้มถ้าคุณอยู่คนเดียวก็จะเป็นแบบเนี้ยชีวิตก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณเปิดโอกาสให้กับตัวเอง คุณก็จะเจอคนมากหน้าหลายตาคุณอยากได้โอกาสไหนคุณก็ต้องพาตัวเองไปอยู่ในณโอกาสนั้นๆประมาณนี้นะครับอยากได้คนแก่เรียนอยากได้คนที่มีวิชาความรู้คุณก็ไปหอสมุดไปมหาวิทยาลัย อย่างนี้เป็นต้น โอเค ประมาณนี้นะครับล้วงลึกในใจคุณนะผมว่าคุณค่อนข้างจะเหงาอะแต่คุณก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจตัวเองว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะดีหรือไม่ดีเขาจะชอบเราไหมอย่าเพิ่งคิดตรงนั้นเลยคุณมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก่อนในเมื่อคุณโอเคแล้ว เดี๋ยวมันก็จะมีการดึงดูดคนที่ประเภทเดียวกันเข้ามาไม่ต้องห่วงนะครับผมแต่เราต้องเปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนแปลงตัวเราบางสิ่งบางอย่างก่อน แล้วมันถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นนะครับจบแล้วนะ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ